พระพุทธเจ้าตรัสในพระสูตรนี้ดีมาก พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีที่พึ่งอยู่เถิด อย่าเป็นผู้ไม่มีที่พึ่งอยู่เลย เพราะว่าบุคคลผู้ไม่มีที่พึ่งย่อมอยู่เป็นทุกข์ จริงไหมคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่มีที่พึ่ง ก็จะอยู่เป็นทุกข์ ทุกข์อย่างไร ถ้าย้อนไปในอดีต ก็เคยเป็นผู้ที่ไม่มีที่พึ่งมาก่อน แล้วก็ไม่รู้ว่าที่พึ่งคืออะไรได้บ้าง เราก็จะรู้สึกว่ามัน มันเคว้งคว้าง มัน มันไม่มีหลักในการดำเนินชีวิตเนาะ อันนี้แหละที่เรียกว่าเมื่อไม่มีที่พึ่ง หรือว่าไม่รู้ว่าอะไรคือที่พึ่งเนี่ย เราก็จะอยู่อย่างเป็นทุกข์ ดังนั้นวันนี้เราก็จะได้มาฟังกันว่าธรรมอันกระทำที่พึ่งสิบประการ หรือว่าสิ่งที่จะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้เนี่ยมีอยู่สิบอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสในพระสูตรนี้ พระเจ้าตรัสว่าข้อแรก ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศีลสำรวมในปาติโมกข์ถึงพร้อมด้วยอาจาระคือมารยาทและโคจระรู้ว่าที่ไหนควรไปหรือไม่ควรไป เห็นภัยในโทษแม้เพียงเล็กน้อย การที่เป็นผู้มีศีลสำรวมระวังในปาติโมกข์เป็นต้นนี้ นี้แหละที่เรียกว่านาถกรณธรรม หรือว่าธรรมที่เป็นที่พึ่งให้กับเราได้ สำหรับของภิกษุภิกษุณีก็จะมีศีล สี่สิบสาม ข้อ หรือปาติโมกข์ของภิกษุก็เป็น สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ ภิกษุณีที่ต้องรู้ก็คือ สามร้อยสิบเอ็ด ข้อ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องสำรวมระวังอยู่ในปาติโมกข์ สำหรับของญาติโยมก็มีศีลห้า ศีลแปด สำหรับสามเณรสามเณรีก็เป็นศีลสิบ ศีลนี่แหละจะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้เนาะ อย่าง อย่างของตัวของคณะนักบวชเรานี้เราก็มีศีลเป็นที่พึ่ง เราออกบวชจากเรือนมาแล้ว เราไม่มีสิ่งของอะไรที่นำมาไม่มีเงิน แต่เรามีศีลนี่แหละที่จะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้ ที่พระอาจารย์มักจะคอยเน้นย้ำไว้ว่าไม่ต้องกลัว ขอให้มีศีล ศีลก็จะดูแลเราเอง อันนี้แหละที่เรียกว่ามีศีลเป็นที่พึ่ง ถ้าสมมติของญาติโยมเนี้ย ถ้าเราลองนึกดูว่าศีลเป็นที่พึ่งให้กับเราได้อย่างไร อาจจะเป็นเน้นถึงในช่วงนี้ที่เป็นช่วงสงกรานต์ใช่ไหมคะถ้ามีศีลงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกแล้วก็ดื่มน้ำเมาเป็นต้นเนี้ย น้ำเมาเนี่ยแหละก็จะเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เมื่อเรารู้อย่างนี้เราก็กระทำที่พึ่งให้กับตนเอง ไม่ดื่มสุราเสพสิ่งเสพติดทั้งหลายในช่วงสงกรานต์นี้ เพราะอะไรเรารู้ว่าการดื่มสุราเนี่ยมันประมาทนะ ถ้าออกไปขับรถยวดยานต่างๆอาจจะเกิดอันตรายได้ไม่เราไปทำอันตรายให้กับผู้อื่น ผู้อื่นอาจจะทำอันตรายแก่เรา ดังนั้นเราก็รู้อย่างนี้ มีศีล เราก็สนุกได้ตามประเพณีโดยที่ไม่ต้องพึ่งกับสิ่งเสพติดหรือว่าน้ำเมาต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำที่พึ่งให้กับตนเองแล้วมีความปลอดภัยแล้วในระดับหนึ่งเหมือนกันยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งเช่นว่าถ้าเราไปทำงานให้กับที่ใดที่หนึ่งแล้วเราก็เป็นคนซื่อสัตย์ไม่ลักขโมย ใช่ไหมคะ พูดแต่ความจริงไม่พูดโกหกเจ้านายเขาก็จะเชื่อใจเราได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราก็จะจ้างคุณต่อเราจะดูแลคุณเป็นอย่างดีอันนี้ที่เรียกว่าศีลก็เป็นที่พึ่งให้กับญาติโยมได้เช่นเดียวกัน นี่คือข้อที่หนึ่งต่อมาข้อที่สอง เป็นพหูสูตร ทรงสุตะสั่งสมสุตะ สุตะแปลว่าการฟังพหุแปลว่ามากถ้าคุณเป็นผู้ที่มีการฟังมามาก ทรงสุตะจำกันพอฟังไปแล้วก็จำได้สั่งสมสุตะฟังเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นผู้ฟังมากทรงจำไว้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิหรือด้วยปัญญานี้อันนี้แหละที่เรียกว่าเป็นธรรมที่เป็นที่พึ่งให้กับเราได้ ยกตัวอย่างง่ายๆสำหรับญาติโยมคืออะไรเมื่อเราไปฟังในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์เนี่ยธรรมะพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์สามารถดับทุกข์ได้เราก็จะรู้ได้ว่าอ๋อ เหตุเกิดทุกข์ก็คือความอยากความอยากมีสามอย่างอยากในกามคุณห้าอยากในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสิ่งสัมผัสกายถูกใจต่างๆเป็นความอยากที่มันต้องมีต้องเป็นเป็นความอยากที่มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันไปเพลิดเพลินติดใจอันนี้คืออยากในกามคุณห้า สองภวตัณหาอยากมีอยากเป็นสามวิภวตัณหาอยากไม่มีอยากไม่เป็นอันเนี้ย ความอยากอันเนี้ยมันเป็นเหตุเกิดทุกข์นะดังนั้นเมื่อไรที่เกิดความทุกข์ขึ้นมาก็ให้ถามตัวเองว่าอยากอะไร อ๋ออยากสิ่งนี้เหรอนี่ไงนี่มันคือเหตุเกิดทุกข์เมื่อฟังมาเยอะๆทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจเราก็จะได้รู้ว่านี่ไงถ้าดับเหตุเกิดทุกข์ได้มันก็จะไม่มีทุกข์มันก็จะมีแต่ความสุขดังนั้นก็อยู่อย่างที่ไม่ต้องอยากทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นการที่ท่านเป็นผู้ที่มีการฟังเยอะสั่งสมได้ทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจอันนี้ก็จะเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้เช่นกัน ต่อมาข้อที่สามภิกษุเป็นผู้มีมิตรดีสหายดีเพื่อนดีการที่มีมิตรดีสหายดีเพื่อนดีนี้เป็นธรรมกระทำที่พึ่ง คืออย่างไรเมื่อเรามีมิตรดีสหายดีเพื่อนดีที่จะสามารถชักจูงเราไปในทางที่ดีได้ เนาะแทนที่จะชักจูงไปในทางที่กินเหล้าเมายาไปเสพสิ่งเสพติดไปอบายมุขไปเที่ยวกลางคืนเราก็ไปคบกับคนที่จะชักจูงเราไปทางที่ดีอ่ะอันนี้ฟังทำเรื่องนี้นะจะได้เพิ่มสติเพิ่มปัญญาสามารถดับทุกข์ได้เวลามีทุกข์ไม่ต้องไปพึ่งเหล้าหรอกแต่เวลามีทุกข์เราก็รู้สาเหตุสิแล้วก็ยอมรับกับความเป็นจริงให้ได้อย่างเงี้ยเป็นต้นเมื่อเรามีมิตรดีแล้วเขาก็จะชักจูงไปในทางที่ดี อันนี้จะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้ ข้อที่สี่ ภิกษุเป็นผู้ว่าง่าย คือประกอบด้วยธรรมที่เป็นผู้ว่าง่าย เป็นผู้อดทน รับคำสั่งสอนโดยเคารพ อันนี้ก็จะเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้เหมือนกัน ถ้าหากใครที่เคยฟังธรรมมาบ่อยๆ ก็จะจำได้ว่าข้อสามข้อสี่นี่แหละ มิตรดีกับเป็นผู้ว่าง่ายนี้ อันนี้จะเป็นธรรมสองอย่าง ที่เป็นเหตุ เป็นปากทางแห่งความเจริญ ปากทางแห่งความเจริญมีสองอย่างคือหนึ่งเป็นผู้ว่าง่าย สองคบมิตรดี พอเรามีมิตรดีแล้วเราก็ว่าง่าย เขาบอกว่าทำอย่างนี้สิ อันนี้คือสิ่งที่ถูก อันนั้นคือสิ่งที่ผิด อันนี้เป็นสิ่งที่มีโทษ อ่ะ ไม่ทำ พอเรามีมิตรดีแล้วเราก็เป็นผู้ว่าง่าย อันนี้จะเป็นปากทางแห่งความเจริญ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นที่พึ่งให้กับเราได้ ตรงกันข้าม ถ้าคุณเป็นผู้ว่ายาก และคบคนชั่วเป็นมิตร เพราะคนดีไม่คบกับคุณละ เพราะคุณเป็นคนว่ายาก จริงไหมคะ อันนั้นจะเป็นปากทางแห่งความเสื่อม ดังนั้นข้อสามข้อสี่จะเป็นปากทางแห่งความเจริญเนาะ ต่อมาข้อห้า ภิกษุเป็นผู้ขยันไม่เกียจคร้านในกิจที่ควรทำทั้งสูงทั้งต่ำของเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย อันนี้ก็จะเป็นธรรมกระทำที่พึ่งได้ สำหรับญาติโยมก็คือผู้ขยันไม่เกียจคร้านในกิจที่ควรทำนี่แหละ ทำที่พึ่งให้กับตนเอง เหมือนที่เขาจะมีการพูดกันว่าไม่เกี่ยงงานไม่ยากจน จริงไหมคะ ถ้าขยันก็จะไม่ยากจน ทั้งสูงทั้งต่ำทำได้หมด ทำ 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 รับรองได้ว่าคุณก็จะอยู่ได้ จริงไหมคะ ไม่เกี่ยงงานไม่ยากจน เป็นผู้ขยันไม่เกียจคร้าน นี่ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นที่พึ่งให้กับเราได้ ต่อมาข้อหก ภิกษุเป็นผู้ใคร่ในธรรม เป็นผู้ฟังและแสดงธรรมอันเป็นที่รัก มีความปราโมทย์อย่างยิ่งในธรรมอันยิ่งและในวินัยอันยิ่ง ถ้าในอีกเล่มหนึ่งของมหาจุฬา จะใช้สำนวนที่ว่าผู้ใคร่ในธรรมนี่ก็คือผู้รักในพระไตรปิฎก ก็คือในพระสูตร ธรรมอันยิ่งก็คืออภิธรรม แล้วก็ในเรื่องของวินัย ดังนั้นก็คือเป็นผู้ใฝ่ในธรรม หมั่นเรียนรู้ในเรื่องของพระสูตร พระอภิธรรม พระวินัย นี้แหละก็จะเป็นที่พึ่งให้กับท่าน สำหรับญาติโยมคืออะไร อ๋อ พอเราเป็นผู้ใคร่ในการฟังธรรม เราอยากฟังธรรม เราก็มาอาจไปเจอเพื่อนที่ดี ชักจูงมาในการฟังธรรม ชอบในการฟังธรรม พิจารณาธรรม แล้วก็มีการฟังมากๆ อันนี้แหละที่มันก็จะมีความเชื่อมโยงกัน ว่านี่คือจะเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้ แต่สำหรับของนักบวชเนี่ย เมื่อเรา ใคร่ในธรรม อ๋อ ชอบในการศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ชอบในการศึกษายิ่งยิ่งขึ้นไปอภิธรรม แล้วก็เคารพในพระวินัยเนี่ย ก็จะเป็นที่พึ่งให้กับเราได้เช่นกัน ต่อมาข้อที่เจ็ด ภิกษุเป็นผู้ปรารภความเพียร เพื่อละอกุศลธรรมทั้งหลาย เพื่อความถึงพร้อมแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย เป็นผู้มีกำลัง มีความบากบั่น มั่นคง ไม่ทอดทุระในกุศลธรรมทั้งหลาย นี้ก็จะเป็นธรรมที่กระทำที่พึ่งให้กับท่านได้ ถ้าสมมติเราย้อนไปในข้อที่ห้า คือเป็นผู้ขยัน มีความเพียรในด้านการกิจที่ควรทำด้านนอก ต่อมาข้อนี้จะเป็นเรื่องของความเพียรข้างในในใจใช่ไหมคะ ในจิตว่า อ๋อ ถ้ามันมี อกุศล สิ่งไม่ฉลาด สิ่งไม่ดี สิ่งที่มันทำให้จิตเศร้าหมองเกิดขึ้นละ ก็เพียรละซะ แล้วก็ให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นในจิตใจแทน เนาะ อันนี้เรียกว่าเป็นผู้ปรารภความเพียรเพื่อละอกุศลธรรม แล้วก็เจริญกุศลธรรมทั้งหลาย อันนี้ก็จะเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้ ต่อมาข้อที่แปด ภิกษุเป็นผู้สันโดษด้วยจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ ก็คือที่นั่งที่นอนที่อยู่อาศัย แล้วก็เภสัชบริขารของคนไข้ทั้งหลาย สันโดษตามมีตามได้ อันนี้ก็จะเป็นธรรมกระทำที่พึ่งเช่นกัน ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าสมมติว่าภิกษุ อันนี้เป็นเรื่องของภิกษุ ภิกษุณี นักบวชทั้งหลายเนาะว่าปัจจัยสี่ของเราทั้งหลายเนี่ย จีวร บิณฑบาต ที่นั่งที่นอนที่อยู่อาศัย แล้วก็ยา ถ้าสันโดษตามมีตามได้ โยมถวายเท่าไหร่ก็ใช้เพียงเท่านั้น รู้จักสันโดษ อันนี้ ญาติโยมเขาก็จะมีความเลื่อมใสจริงไหมคะ แต่ถ้าสมมุติว่า โอ้ ขออันนั้นเพิ่ม ขออันนี้เพิ่ม ขอโดยที่เขาอาจจะไม่ได้ปวารณา โยมก็จะเสื่อมศรัทธาเป็นต้น หรือถ้าสมมติเปรียบเทียบกับญาติโยม เมื่อเรามีเท่าไหร่ เราก็ใช้เท่านั้น เราไม่ได้มีความอยากมากเกินไป โอ้ จะเอาอันนั้นเพิ่ม เอาอันนี้เพิ่ม ถ้ามีความพอใจในสิ่งที่มี สันโดษตามมีตามได้ เราก็จะอยู่อย่างมีความสุข จริงไหมคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นที่พึ่งให้กับเราได้ ไม่ค่อยมีเหตุเกิดทุกข์ที่เพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ เพราะไม่ค่อยมีความอยากเป็นต้น ต่อมาข้อเก้าข้อสิบจะเป็นการพูดถึงสติและปัญญา พุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุเป็นผู้มีสติ คือประกอบด้วยสติเป็นเครื่องรักษาตนอย่างยิ่ง ระลึกได้ตามระลึกได้ ซึ่งสิ่งที่ทำคำที่พูดแล้วแม้นานได้ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นธรรมกระทำที่พึ่ง และข้อสิบก็คือ ภิกษุเป็นผู้มีปัญญา คือประกอบด้วยปัญญา อันเห็นความเกิดความดับ เป็นอริยะไกลทุกข์ ชำระกิเลส ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ภิกษุเป็นผู้มีปัญญา นี้ก็เป็นธรรมกระทำที่พึ่ง ดังนั้นข้อเก้าข้อสิบจะเป็นเรื่องของสติแล้วก็ปัญญา หากท่านได้ลองพิจารณาตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบไปแล้ว ท่านก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นเรื่อง ที่สามารถขมวดไปในกลุ่มของศีล สมาธิ ปัญญาได้เช่นกันเนาะ ตอนแรกก็คือให้มีศีลก่อน แล้วพอมีศีลก็จะเป็นการเรื่องของการสั่งสมการฟังธรรม มีเรื่องของปากทางแห่งความเจริญ เป็นผู้ที่มีความเพียร เป็นผู้ที่ใคร่ในธรรม รักในธรรม สันโดษตามมีตามได้ มีสติ แล้วก็มีสมาธิถึงจะมีปัญญาได้ อันนี้ก็สามารถเข้าไปอยู่ในเรื่องของศีลสมาธิปัญญา หรือเข้าไปอยู่ในหมวดของอริยมรรคมีองค์แปดก็ได้ เริ่มจากสัมมาทิฏฐิก่อนเนาะ มีความเห็นถูกต้องชอบธรรม พอเห็นถูกก็คิดถูก ก็พูดถูก ก็ทำถูก ก็อยู่ในเรื่องของศีล เนาะ หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของความเพียรเห็นไหมคะ มีความเพียรถูก มีสติถูกเป็นต้น หลังจากนั้นก็จะไล่เรียงกันไป เริ่มจากศีลก่อน หลายๆคนก็จะบอกว่าทำไมมักจะชอบพูดเรื่องของศีล ก็คือศีลเนี่ยจะเป็นเบสิก เป็นพื้นฐาน เป็นสิ่งที่เป็นเริ่มต้นเลย เหมือนจะเรียนคณิตศาสตร์อะไรที่มันสูงๆต่อไปเนี่ย เราก็ต้องเริ่มมาจากสูตรคูณ บางคนอาจจะบอกว่ามันน่าเบื่อ แต่มันเป็นสิ่งที่สำคัญ เหมือนกันเหมือนกับการสร้างบ้าน คุณจะเตรียมหลังคา คุณจะเตรียมกระเบื้องเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณไม่ลงเสาลงฐานเนี่ย มันก็สร้าง หลังคาไม่ได้ ดังนั้นศีลเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นเบื้องต้นแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย ดังนั้นเมื่อมีศีลแล้วค่อยๆมีคุณธรรมอย่างอื่นเพิ่มไปเพิ่มไป ก็จะกลายเป็นศีลสมาธิปัญญาได้ในที่สุด แล้วก็จะอยู่ได้อย่างไม่มีทุกข์ ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า เธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีที่พึ่งอยู่เถิด อย่าเป็นผู้ไม่มีที่พึ่งอยู่เลย เพราะว่าบุคคลผู้ไม่มีที่พึ่งย่อมอยู่เป็นทุกข์ และสิบข้อนี้ก็คือที่พึ่งที่ท่านจะสามารถกระทำได้เนาะ เป็นคุณธรรมที่เป็นที่พึ่งให้กับเราได้ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว เมื่อเรามีที่พึ่งอย่างนี้แล้ว เราก็จะสามารถอยู่อย่างเป็นสุขได้ สำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาก็ขอสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ อายุวันโนสุขังพลัง นิพพานปัจจโยโหตุ